แล้ว
จีบให้ก็ได้
ตัวจริงเราเขาจะมีผลกระทบไหมคะ
อะไรนะ
ตัวจริงเราเขาแบบมีตะขิดตะขวงใจไหมคะ
ตัวจริงยังไม่มีครับผม
อ๋อไม่มีเนาะไม่หลุดเนาะไม่หลุด
ยังไม่มีครับยังไม่มีครับ
เออก็ยังโสด
ยังโสดครับยังโสด
จีบได้ไหมคะ
อืม
พี่ให้จีบผมเหรอ
ได้ปะล่ะคะ
เออ
ได้นะจะได้ไปเป็นเพื่อนแม่ได้ เวลาไปเที่ยวเวลาแม่จะได้มีเพื่อนไป
อ๋อ
ทำงาน
อธิบายไม่ละเอียดละอธิบายไม่ละเอียด ไม่แล้วสเปคของเข้มเป็นแบบไหนสาวในสเปคของเราที่เราแบบแบบนี้แหละคือคนที่เราแบบอยากจะเดินหน้าจีบอยากจะลองศึกษาอะไรเงี้ยค่ะ
คือ เมื่อก่อนจะตั้งสเปคให้ตัวเองคือต้องสูงขาวคือดูดีถ้าภายนอกอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เราจะรู้สึกว่า ให้เข้าใจในการทำงานของเรา
อืม
พูดคุยกันรู้เรื่องแลกเปลี่ยนกันได้ ในทุกๆเรื่องในการทำงานของเราเขาก็ต้องเข้าใจเราเราก็จะจีบให้กันได้
แล้ว ตัวจริงเราเขาจะมีผลกระทบไหมคะ
อะไรนะ
ตัวจริงเราเขาแบบมีตะขิดตะขวงใจไหมคะ
ตัวจริงยังไม่มีครับผม
อ๋อไม่มีเนาะไม่หลุดเนาะไม่หลุด
ยังไม่มีครับยังไม่มีครับ
เออ ก็ยังโสด
ยังโสดครับยังโสด
จีบได้ไหมคะ
อืม
พี่ให้จีบผมเหรอ
เออ
ได้ปะล่ะคะ
ได้นะจะได้ไปเป็นเพื่อนแม่ได้ เวลาไปเที่ยวเวลาแม่จะได้มีเพื่อนไป
อ๋อ
ทำงาน
อธิบายไม่ละเอียดละอธิบายไม่ละเอียด ไม่แล้วสเปคของเข้มเป็นแบบไหนสาวในสเปคของเราที่เราแบบแบบนี้แหละคือคนที่เราแบบอยากจะเดินหน้าจีบอยากจะลองศึกษาอะไรเงี้ยค่ะ
คือ เมื่อก่อนจะตั้งสเปคให้ตัวเองคือต้องสูงขาวคือดูดีถ้าภายนอกอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เราจะรู้สึกว่า ให้เข้าใจในการทำงานของเรา
อืม
พูดคุยกันรู้เรื่องแลกเปลี่ยนกันได้ ในทุกๆเรื่องในการทำงานของเราเขาก็ต้องเข้าใจเราเราก็จะ